จากนี้วันเดอร์เฟรมร้องเพลงนี้ได้อย่างสบายใจแล้วนะคะ เพราะว่าเพลงดังแจ้งเกิดเธอค่ะ เพลงอยู่ดีๆก็เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด เพลงที่แรปเปอร์สาวได้สิทธิ์ร้องสด แต่หากจะผลิตซ้ำต้องขอจากค่าย Warner Music ค่ะ นับเป็นข้อตกลงหลังจากเกิดกรณีช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันเดอร์เฟรมขอยุติการทำงานกับค่าย และไม่ชัดเจนนะคะว่าจะยังใช้เพลงที่ตัวเองแต่งเองร้องเองได้หรือไม่ และท้ายสุดศาลนัดไกล่เกลี่ยกันจนลงตัวค่ะผู้จัดการวันเดอร์เฟรมบอกกับไทยบันเทิงว่าจบสวยนะคะ พบกันครึ่งทาง ว่าง่ายๆก็คือค่าย Warner เนี่ยเขาต้องการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ และทางนักร้องสาวต้องการแค่เอาเพลงมาแสดง บทสรุปนี้จึงถือว่า win-win ทั้งคู่ค่ะ โดยในจดหมายค่ะที่ค่ายร่อนหาสื่อและผู้เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้ สอง พฤศจิกายน มีเนื้อหาว่าบริษัท Warner Music ประเทศไทยจำกัด ขอเรียนแจ้งให้ทราบว่างานเพลงทั้งหมดที่นางสาวสุภัคชยาสุขใบเย็น วันเดอร์เฟรม หรือบุคคลอื่นใดได้สร้างสรรค์เนื้อร้องและทำนอง ระหว่างที่ได้ทำ Recording Artist Term Sheet ฉบับลงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ไล่เรียงไป สิบเอ็ด เพลง ถือเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท Warner Music ทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว นับตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะโดยนางสาวสุภัคชยาสุขใบเย็นได้รับสิทธิ์ในการใช้งานเพลงข้างต้น เพื่อการขับร้องเพลงสดเท่านั้น ไม่สามารถนำไปบันทึกซ้ำหรือทำเป็นต้นฉบับสิ่งบันทึกเสียงและภาพ โดยนอกจากเพลงดังอยู่ดีๆก็เนี่ยทั้ง สาม เวอร์ชั่น ก็ยังมีเพลงดังอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นเพลง ห้าห้าห้า สุดท้ายก็หมา เขาไปแล้ว ชู้แต่เธอไม่รอบชอบแต่เธอไม่รู้ ปิดฉากดราม่าลิขสิทธิ์เพลงไปด้วยดีค่ะโดย สิบสอง พฤศจิกายนนี้ วันเดอร์เฟรม เขาจะไปร่วมแถลงข่าวโปรเจกต์ใหม่ที่ตึก อาร์ เอส ก็น่าจะได้ตอบสื่อด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ